สวัสดีครับ วันนี้มาดูน้ำหมักจุลินทรีย์กันนะครับ ที่เห็นเป็นฟองๆนี้นะครับ เป็นการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่เต็มที่ ในช่วงนี้จุลินทรีย์จะมีการเจริญเติบโตสูงสุด และมีจุลินทรีย์จำนวนมาก จะเห็นได้จากฟองขาวๆที่เป็นฟอดๆขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ส่วนสีขาวๆนี่นะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ นี่คือฮิวมัส ฮิวมัส พืชไม่ได้กิน พืชไม่ได้กินปุ๋ยหรือธาตุอาหาร แบบประมาณว่า เวลาเราใส่ขี้งัวไปในต้นไม้อะ พืชไม่ได้กินขี้งัว แต่พืชกินฮิวมัสที่เกิดจากการย่อยสลายของจุลินทรีย์ ให้เป็นโมเลกุลที่เล็กลงที่พืชสามารถกินได้ง่ายขึ้น นี่นะครับ จุลินทรีย์ นี่นะครับ เป็นฟองฟอดๆเลยนะครับ การหมักที่ดีคือต้องปิดฝาให้แน่นนะครับ นี่นะครับ ปิดฝาให้แน่นนะครับ จุลินทรีย์จะทำงานได้ดี ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ